อีกหนึ่งงานที่มาใกล้เคียงกันก็คือเรื่องของประเพณีไหว้พระจันทร์ไปดูบรรยากาศของการเลือกซื้อขนมไหว้พระจันทร์ในพื้นที่หาดใหญ่กันบ้างนะครับชาวหาดใหญ่และชาวมาเลเซียแห่ซื้อขนมไหว้พระจันทร์ที่ร้านสุยเฮงร้านเก่าแก่ของเมืองหาดใหญ่อย่างคึกคักครับ ที่ร้านสุยเฮงซึ่งตั้งอยู่ใจกลางเมืองหาดใหญ่จังหวัด songkhla นะครับและเป็นร้านขนมไหว้พระจันทร์เจ้าเก่าแก่ของเมืองหาดใหญ่เปิดขายมานานกว่า แปดสิบ ปีโดยบรรยากาศการซื้อของรับเทศกาลไหว้พระจันทร์เป็นไปอย่างคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้ามีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียและชาวหาดใหญ่มาเลือกซื้อขนมไหว้พระจันทร์ไว้ล่วงหน้าเพื่อเตรียมที่จะไหว้พระจันทร์นะครับในวันนี้ สิบเจ็ด กันยายนคุณเมสินีอรัญยพงษ์ไพศาลเจ้าของร้านก็บอกว่าขนมไหว้พระจันทร์ของทางร้านมีกรรมวิธีที่พิถีพิถันทุกขั้นตอนด้วยความใส่ใจทำสดใหม่ทุกวันไม่ใส่สารกันบูดแป้งบางไส้รสชาติให้กลมกล่อมคัดสรรวัตถุดิบที่มีในท้องถิ่นทางนี้เพื่อช่วยเหลือชุมชนให้มีรายได้ด้วยนะครับส่วนด้านกรรมวิธีการทำยังคงขั้นตอนตามสูตรดั้งเดิมตามลักษณะของขนมไหว้พระจันทร์ที่ทำมาจากแป้งสาลีเป็นหลักนวดและกดใส่ แป้นพิมพ์ที่มีลวดลายต่างๆบรรจุไส้ต่างๆเช่นไส้โงหิงหรือว่าไส้ธัญพืชนะครับที่ทางร้านเนี่ยคัดสรรธัญพืชไว้ถึง ยี่สิบ ชนิดด้วยกันครับ
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีไส้ทุเรียนไข่เดียว ไส้ทุเรียนล้วน ไส้ถั่วดำไข่เดียว ไส้ถั่วดำล้วน ไส้ถั่วเหลือง ไส้เม็ดบัวไข่คู่ไส้ทุเรียน
ครับ
ขนมไหว้พระจันทร์เจ และขนมเหล็กเต่ากอ หรือว่าขนมถั่วเหลืองแผ่น
ครับ
ซึ่งเป็นขนมที่ทำพิเศษเฉพาะเทศกาลไหว้พระจันทร์เท่านั้นนะคะ ซึ่งขนมไหว้พระจันทร์แต่ละไส้จะมีความหมายความมงคลแตกต่างกันไป ส่วนราคาจำหน่ายแม้ราคาวัตถุดิบในการทำขนมไหว้พระจันทร์จะเพิ่มสูงขึ้น แต่ทางร้านนะคะก็ยังคงขายราคาเดิม ปริมาณไส้ก็เท่าเดิม ไม่ได้มีการลดปริมาณไส้ลงแต่อย่างใดทางนี้นะคะ หากสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ล่วงหน้านะคะ ผ่านทางเพจ Facebook ร้านซุยเฮง Chinese Patrick Shop นะคะ หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สี่ สาม สอง ห้า หก และ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สั่งจองก่อนเข้ามารับหน้าร้านนะคะ
ครับ
ขายดีค่ะ ก็มีทั้งคนในพื้นที่มีคนต่างจังหวัด แล้วก็มีเอ่อเป็นลูกค้ามาเลค่ะ เข้ามาด้วยเพิ่งเริ่มเข้ามาอาทิตย์นี้ที่เยอะๆหน่อยเพราะเป็นตรงกับวันหยุดเขาอะค่ะเอ่อที่ขายดีที่สุดใช่ไหมคะจะเป็นอันเนี้ยค่ะ เป็นขนมเหล็กเต่ากอค่ะ สีเหลืองอันนี้ อันนี้คือของเราก็ขายราคาแพ็คละร้อยหกสิบบาท ก็ราคาเท่าเดิมค่ะ เหมือนเดิมเลย ถึงถึงแม้ว่าวัตถุดิบเราอะค่ะ ต้นทุนมันจะเพิ่มขึ้น แต่ก็พยายามที่จะคงราคาเดิมไว้อยู่ค่ะ
ต้องสั่งล่วงหน้า
เออถ้าเป็นอันเนี้ยค่ะต้องสั่งล่วงหน้าก่อน เพราะว่าลูกค้าบางคนนะคะเหมือนมาปีที่แล้วอย่างเงี้ยเขาไม่ได้เขาก็จะสั่งล่วงหน้าเป็นอาทิตย์หลายอาทิตย์ บางคนเป็นเดือนเลยค่ะ ก็จะเป็นขนมไหว้พระจันทร์นะคะแล้วก็จะมีเป็น ทุเรียนแบบไม่มีไข่ก็คือทุเรียนเจ แล้วก็มีทุเรียนไข่เดี่ยว แล้วก็ทุเรียนไข่คู่ค่ะ ก็ถ้าใครกำลังมองหาขนมไหว้พระจันทร์นะคะ ก็แวะมาที่ร้านสุยเฮงได้ค่ะ ก็ของเราก็จะมีไส้ทุเรียนไส้เม็ดบัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ